Feeble humans,
จงให้เรามอบพลังของเรา
let us give you
ให้แก่เจ้าเถอะ
our power. Soon,
อีกไม่นาน
you will become unable to resist this
เจ้าจะไม่สามารถต่อต้านพลังที่ยิ่งใหญ่นี้ได้
intoxicating power.
Hey.
เฮ้ย
Hey, wake up.
ตื่นได้แล้ว
Crawl out of one hole
รอดจากที่หนึ่งก็มา โดนอีกที่หนึ่งเหรอเนี่ย
and into another.
You want to tell me what's going on here?
จะบอกฉัน ได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ นายคือคน อเมริกันงั้นเหรอ
Americano, see? Now what brings a bloke like you to this part of the world?
อะไรทำให้ นายมาติดในที่แบบนี้กัน
Oh, hey,
ใจะเย็นหน่อยสิ
easy, whoever you are.
แล้วนายชื่ออะไรล่ะ
Name's Leon.
ฉันชื่อลี ออน
Came here looking for this girl.
ฉันกำลังตามหาเด็กสาว คนนี้อยู่
Seen her?
นายเคยเห็นใช่ไหม
What, are you supposed to be a cop or something?
นายก็น่า จะเป็นตำรวจอะไรแบบนั้นสินะ
Nah, you don't look the type.
แต่นายก็ดูไม่เหมือนเลยนะ
Maybe.
ก็อาจจะ
Okay, let me guess.
งั้น ให้ฉันเดาหน่อยนะ
She's the president's daughter?
เธอเป็น ลูกสาวประธานาธิบดีใช่ไหม
<laughs> That's too good for a guess.
โหเดาเก่งเหมือนกันนะเนี่ย นายนะ
Want to start explaining?
อยากจะบอกอะไรอีกไหม
Psychic powers.
พลังจิตนะ
Nah, <laughs> just kidding.
ฉันแค่หยอกนายเล่นเองนะเพื่อน
I overheard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church.
ฉันได้ยินบาง อย่างที่ชาวบ้านพูดกันเกี่ยวกับ ลูกสาวประธานาธิบดีในโบสถ์นะ
And who might you be?
แล้วนายคือใครล่ะ
Me llamo Luis Serra.
ฉันเหรอฉันลูอิส เซล่าฉันเคยเป็นตำรวจที่มาดริดมาก่อน
I used to be a cop in Madrid. Now I'm just a good-for-nothing guy
แต่ตอนนี้ก็เป็นผู้ชายธรรมดา
who happens to be quite a ladies' man.
ที่ตอนนี้ไม่มีใครสนใจแล้ว
Why'd you quit?
แล้วทำไมนายถึงออกมาล่ะ ตำรวจน่ะ
Policia. You put your life on the line.
มันก็มีความเสี่ยง
Nobody really appreciates you enough for it.
แต่ไม่มีใครเห็น ค่าในสิ่งที่เราทำไปเลย
Being a hero isn't what it's cracked up to be anymore.
การเป็น ฮีโร่ไม่ได้ดี เสมอไปแล้ว
Used to be a cop myself.
ฉันเองก็เคยเป็นนะตำรวจนะ
Only for a day, though.
แต่ก็เป็นได้แค่วันเดียวเท่านั้น แหละ
I thought I was bad.
ฉันว่าฉันแย่แล้วนะ ไม่ว่ายังไงฉันก็เอาตัว
Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City on my first day in the force.
เองไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใน แรคคูนซิตี้ตั้งแต่วันแรก ที่ทำงานเลย
That is the incident with the viral outbreak, right?
เหตุการณ์ที่มีไวรัสแพร่ กระจายน่ะเหรอ
I think I might have seen a sample of the virus in a lab at the department.
ฉัน ว่าฉันเคยเห็น ไวรัสในห้อง แลบ ของฝ่ายวิจัยนะ
Te voy a matar.
ทำอะไรหน่อยสิคุณตำรวจ
After you.
แล้วนายล่ะ ตอนนี้
It's Leon.
ฉันลีออนนะ
Sorry I couldn't get in touch sooner, but I was a bit tied up.
ขอโทษด้วยที่ ฉันไม่สามารถติดต่อไปได้เมื่อกี้นี้ นายไม่เป็นไรใช่ไหม
You're okay, right?
Fine.
ฉันสบาย ดี
There was a male civilian held captive.
มีผู้ชายคนหนึ่งโดนจับอยู่ ตาม คำที่เขาบอกมา
According to him, Ashley's in a church somewhere.
แอช ลีย์น่าจะโดนจับตัวไว้ ที่ไหนสักแห่งในโบสถ์
What happened to him?
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาล่ะ
He managed to escape.
เขาหนี ไปแล้ว
Do you have a fix on the location of that church?
นายสามารถบอกตำแหน่งโบสถ์นั้นได้ไหมไม่ได้
No, but apparently there's a secret passage in the village that leads there.
แต่ยังไง ก็ตามมีทางลับอยู่ที่ หมู่บ้านซึ่งมันจะพาเรา ไปที่โบสถ์ฉันจะมุ่งหน้ากลับไปทางหมู่บ้าน
I'm heading back to the village.
เราต้องไปไหนต่อนี่อ่ะแล้วไอ้คนนั้นหนีไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยมีกระสุน เก็บกระสุนก่อน เรียบร้อย ไอ้ตัวเมื่อกี้อ้าวแล้วไอ้คนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว หายไปได้ไงอ่ะ อ้าว เมื่อกี้ก็คอหักตายอยู่นี่นะแต่มันหายไปไหนเนี่ย ช่างมันละกัน เฮ้ย
Over here, stranger.
อะไรเนี่ย อยู่ตรงนี้ นายคือใคร นายคือผู้ใด เปิดประตูหน่อยสิ อะไรอะ ทางนี้งั้นหรือ แล้วก็ทางนี้ ฮะแน่นายเป็นใคร
Got something that might interest you. <laughs>
อยากได้อะไรหรือเปล่า โอ้โห
Got a selection of good things on sale, stranger.
อ๋อ คนนี้เป็นคนขายของนะฮะ แล้วก็ของที่เราเก็บสามารถเอามาขายได้ โอ้โห คำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่อ่านแล้วกัน เรา สามารถเอาของมาขายได้
What are you selling?
แล้วก็สามารถซื้อของได้
What are you buying?
แมปเหรอ
Is that all?
อ่ะเอาแบบมา อยากได้แมป
<laughs> Thank you.
แล้วก็ไรเฟิล 12,000 ผมมี RPG ด้วย เยอะเหมือนกันนะ scope ไรเฟิล มีอะไร น่าขายมั่งอ่ะ
What are you selling?
ช่างมันแล้วกัน ขอบคุณนะ ไปละ ดูตรงนี้หน่อยสิ ตรงนี้เป็นประตูทางไปใช่ไหม คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ต้องเข้าไป เปิดประตู อะไรอะ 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 โห one tap เท่านั้น แค่ one tap เท่านั้น นี่ไง โห ยิงยากมาก นี่ไง โอ้ ยิงยาก เตะ เฮ้ย มันเหมือนโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย มันปาอะไรมาระเบิดเหรอ เข้าไปเตะ เฮ้ย มันปาระเบิดหรือมันยิงระเบิดมาวะเนาะ โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หันหลังก่อน มาไหม มาตรงนี้คือทางอะไรอ่ะ อย่านะ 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 เตะ ไปดูทางนี้ก่อน ทางนี้คืออะไรอ่ะ ต้องไปให้ครบทุกทาง นี่ไง นี่ไงระเบิดเฮ้ยระเบิดโอ้โห นี่ไงตัวปาระเบิดอยู่นี่โอ้ยออกไปออกไป โอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ ไปได้ของ อย่านะอย่านะ นี่ไง เตะได้ไหม เฮ้ยแก๊งปลาขวานอีกแล้ว โอ้ยออกไป โอ้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยอีกละอีกละไอตัวนี้อีกละ เยอะไปไหนเนี้ย เตะ เดี๋ยวใช้ก่อน <laughs> ใช้ก่อนยังไม่ได้ใช้ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาหมด มีมีดมีมีด จวง จวงจวง เฮ้ยนี่ไงกระสุนได้กระสุนแล้ว เก็บมา อย่านะอย่านะเรามีระเบิดอยู่นี่ว่ามานี่ ระเบิดมานี่ ไปแล้วไปแล้วปาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอตรงนี้ก็มี เยอะไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ยเยอะไปนะ เยอะไปนะบางที เยอะไปนะบางที จวง โอ้โอ้ยเยอะเยอะ เยอะไปไหนวะเนี่ย ยิงถังยิงถัง ตัวนี้มีกล่อง ใช้มันคือชิ้นส่วนอะไรแต่เก็บมาก่อนมันอาจจะต้องเก็บชิ้นส่วนเพื่อไปเปิดประตูอะไรประมาณนี้ปะ อะไรเนี่ยจะตายก็ตายสิ โอ้ยอีกละอีกละ เตะสักทีหนึ่ง ตายไหม ไม่รู้อะ โอ้เยอะเหมือนกัน มาเรื่อยๆเลยเนี่ยโอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้วกระสุน ไปดีกว่า ออกไปออกไปก่อนออกไปก่อน เตะทีหัวหลุดเลยมานี่ ไปละไปแล้วไปแล้วไปดีกว่าเรา กด E jump over ลงไปข้างล่างมีของไหมไม่มีโดดลงไปอีก กระสุนโอ๊ย อ๋อโดนอะไรอ่ะโหโดนระเบิด โหกระสุนก็อ๋อไม่เหลือแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว มีปาระเบิดใส่เราอ่ะ โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจ้า โอ้เยอะมาก มา สายลูกซองนั่นแหละ ตรงนี้มีทางเข้าอยู่ขอเข้าไปดูก่อน เปิดประตูเข้าไป มีอะไรไหม มีกระสุนเก็บมา ตรงนี้มีอะไรไม่มีละออกไปออกไปออกไป ออกไปลีออน โอ้โห นี่ไง นี่ไงหัวหลุดไป เก็บมาเก็บมา ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีออกไปดีกว่า ออกไป อย่ายุ่งเลยเราออกไป เฮ้ยตรงนี้มันฟันได้ไหมโอ้เยอะเหมือนกันไปก่อนไปก่อน ไปก่อน ไปก่อนคนเยอะ คนเยอะอุ้ยระเบิดระเบิด อุ้ยเลยเยอะเยอะเยอะ เยอะไปนะบางทีอะเยอะไป เยอะไปนะ ผมไม่มีทางแล้วออกก่อน เฮ้ยมันเจอของ อ๋อได้ของดี ปีนบันไดขึ้นไป อะไรเนี่ยใครบอกให้ปลา เออ ใครบอกให้ปลา จะตายแล้วเนี่ย หืม อ๋อถ้าตีกล่องจะได้ของใช่ไหม อ๋อก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงตัวแตกไปซะ น็อกดาวน์น็อกดาวน์เลยอ๋อ อ๋อ จวง เอาปลาระเบิดอีกแล้วอุ้ยโดนเพื่อนตัวเองด้วยนะกล้องมันยากแป๊บนึงนะ หมุนกล้องยากเหลือเกิน เอาของขึ้นมา วางใหม่ เอามาวางใหม่ไม่มีประตู อ๋อต้องการชิ้นส่วน ต้องการชิ้นส่วนเราเหลืออันนึงนะฮะโอ้ยเยอะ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  เยอะไปไหนเนี่ย ต้องขึ้นตรงนี้ไหม ดูหน่อย เราต้องการชิ้นส่วนนะฮะเราขาดชิ้นส่วน อันนี้มันทางที่เราลงมานี่หว่า ใช้ปืนพกดีกว่า โอ้ยโอ้โห นี่ไง เตะ นี่ไงเจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้วเราเจอกล่องแล้ว เราต้องลงทางนี้เราต้องลงทางนี้ เราเจอกล่องแล้วเราต้องมาทางนี้ เราก็ขึ้นบันไดตรงนี้ อ่าฮะ เดี๋ยวนะขอ ตีเอาของก่อนให้เงินมา1,200เดี๋ยวนะ นี่ไงลงไป เดี๋ยวนะเจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้ว ได้อีกชิ้นส่วนแล้วเก็บมาลีออน ได้ครบละ โอ้ยจะตายจะตายจะตายให้ได้เลยเนี่ย ตัวเราจะตายให้ได้เลยลงไปซะ ระเบิด เตะบันไดไม่ได้ลงด้วยนะ มีของไหม ไม่มีเลยเหรอมีอยู่ แล้วก็กระสุนอีกเยอะเลยเก็บมา กดคลิกขวาแล้วกด R reload ได้อ่าฮะ เฮ้ยตรงนี้มีของ ฟาดให้หมด ใช้ด้วย ใช้แล้วใช้ <laughs> ต้องใช้ มาตรงนี้แล้วก็ใส่อันนี้โอเค ใส่ให้หมดใช้อันนี้ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อต้องใช้รวมกันอ๋อเราต้องใช้รวมกันนะฮะแล้วก็ใช้เพื่อยัดเข้าไป ตอนนี้ได้ใช้ของได้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปข้างใน ดูหน่อยสิ ตรงนี้มีใครบ้างหรือ ตรงนี้มีใครบ้างหรือเปล่าอาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋ไม่มีเลยอะ ตรงนี้มีกล่อง เพิ่งรู้ว่าต้องใช้ฟันอย่างนี้ เพิ่งรู้นะเนี่ยได้ตังมา900มีอีกไหมอะ เฮ้ยเจออีกอันนึง ฟันไม่ถึงอีก ฟันใหม่อะ ได้กระสุนมา โอเคกลับดีกว่า ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวนี้แล้วก็เข้าประตู เปิดประตูเข้าไป เจออะไรตรงนั้น ต้องเก็บใช่ไหม จะเดินไปเก็บแป๊บนึงนะ ไปยังไงวะเจอของ ฟันรอบนึงนี่เราเลือดเขียวอยู่ไหมอะเลือดใกล้เต็มยังไม่ใช้ก็ได้ มาตรงนี้เปิดประตู แงบ ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไง เฮ้ยแก๊งปลาขวาน แก๊งปลาขวาน ไปแล้วก็ เตะ กระทืบซ้ำได้ไหมเนี่ยไม่ได้อีก โอ้ทำไมเนี่ย ขี้เกียจฟันใช้กระสุนเลย <laughs> หันยากไปไหนเนี่ย โอ้ยออกไปออกไปออกไป โบะ เดี๋ยวนะ อ๋อกระโดดพุ่งออกไป อ่าฮะ พุ่งออกไปแล้วไงอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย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 อะไรเนี่ยโดนอีกแล้วเหรอ โอ้โดนระเบิดอีกแล้ว ใครมันขยันปาระเบิดจังเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ยขยันปาระเบิดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยขยันกันไปไหนเนี่ย มีกับดักอยู่ตรงนี้ มันขยันปาระเบิดจังเลยอ่ะ แต่ก็ได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เปลี่ยนกระสุนแป๊บ นี่ไง เตะ เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้ไหม เจอเหมือนจะเจอคนอยู่ตรงนี้ เหมือนจะเจอคนอยู่ตรงนี้ นี่ไง ไปแล้วยิงแล้วไปแล้ว ยิงแล้วไปดีกว่าอันนี้ก็ใช้เลยเดี๋ยวตาย ไปแล้วจ้า เปิดประตู ไปทางนี้ โอ้ยเกือบตาย คนโคตรเยอะเลยอ่ะ มันแบบสปอนมาเรื่อยๆนะนี่อ่ะ นี่ไงมาดิ โอ้ย เอาตกลงไป ขึ้นข้างบนดีกว่า ขึ้นมาไหนเนี่ย เอ้า อยู่ดีๆก็เงียบซะงั้นเลย นกให้เงินด้วย ว้าว นกให้เงินเหมือนกันเลยนี่ ฟัน ได้ยา ตรงนี้มีอีกไหม มีอีก ฟัน ได้อะไร ไม่ได้อะไรละ ตรงนี้ทางที่เราขึ้นมาใช่ไหม แปลว่าเราต้องไปทางนี้ ถ้าทางนี้เราจะข้ามยังไงอะ ไอ้ตรงนี้เราจะเข้าไงอะ อ๋อ ต้องยิงให้มันเด้ง โอเค ไปดีกว่าลีออน ตรงนี้มีของให้ไหมอะ ไม่มีเลย โอเค ขึ้นไปเลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีประตู ที่ให้ทำอะไรอะ ฮะ ต้องขยับเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องทำตามสัญลักษณ์ไหม เจอละ สัญลักษณ์มันอยู่ข้างล่างนะ พอได้แบบนี้แล้วก็ต้องสลับมาอยู่ข้างล่าง แป๊บหนึ่งนะ เนี่ย หันมาด้านล่าง ข้างในมีอะไรเอ่ย ดูหน่อยสิ มันเป็นห้องนอนของใครล่ะเนี่ย เปิดได้ไหม เปิดได้ มีเงิน ได้มา1,000ดูหน่อยสิ มีของด้วย โอเพน เปิดอะไรอ่ะ มีกระสุน เก็บมา มีกุญแจ โอเค ได้กุญแจของอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เราออกไปได้ด้วยเหรอ ไม่ได้ เปลี่ยนกระสุนรอเลย แล้วก็มีกระดาษอยู่นี่ด้วย เป็นโน้ต โอ้โห โคตรเยอะ ตามคำสั่งของลอร์ดแซนเดอร์ ฉันมีตัวแทนชาวอเมริกันที่ถูกคุมขังยังมีชีวิตอยู่ ทำไมเขาถึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะ ฉันไม่เข้าใจว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไร อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าพวกเขาจะแยกออกจากกัน ไม่กักขังไว้ด้วยกัน ตามที่ได้รับคำสั่ง ฉันไม่คิดว่าหลุยจะไว้ใจคนแปลกหน้า แต่ถ้าบังเอิญพวกเขาร่วมมือกันในสถานการณ์อาจจะซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย หากมีบุคคลที่3ที่ไม่รู้จักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหตุผลบางประการ ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดไป แต่บางทีมันอาจจะเป็นอุบายของลอร์ดแซนเดอร์ทั้งหมด ทำให้เรามีช่องโหว่เพื่อบุคคลที่3นี้จะปรากฏตัวขึ้น หากพวกเขามีอยู่จริง นั่นคือ มันเป็นไปได้ที่ไม่น่าเป็นไปได้ แต่ถ้ามีคนเดินน้ำด้อมมองๆอยู่ในหมู่ของพวกเรา แผนของพวกเราก็อาจจะพังพินาศ ฉันเดาว่าพระเจ้าคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยง ถ้าเราสามารถหยุดยั้งการสมรู้ร่วมคิดใดๆในที่ทำงานได้ ไม่ว่ายังไงก็ตามมันเป็นการเรียกร้องของพระเจ้า เราจะเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเขาเช่นเคย
Hay un rumor que hay un extranjero entre nosotros.
Nuestro jefe se cuidará de la rata. Si la plaga es mucho mejor que la nuestra.
Tienes razón.
<laughs>
ดูจากนายแล้วเหมือนนายจะมีสายเลือดเดียวกันกับพวกเรานะแต่ยังไงก็เถอะ นายก็ยังเป็นคนนอก จำใส่หัวนายเอาไว้ด้วย ถ้านายทำตัวเกะกะพวกเราอีก นายจะได้รับผลที่ตามมาแน่นอน
Consequences.
เดี๋ยวนะ เลือดเดียวกันเหรอ?